ทุกวันนี้แมวคือเพื่อนแสนรักของหลายล้านคนทั่วโลก แต่คุณเคยสงสัยไหม ทำไมสัตว์ที่ดูจะหยิ่งหน่อยๆอย่างแมวถึงมาอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้ คำตอบคือ พวกมันเลือกที่จะอยู่กับเราก่อนที่เราจะเลือกมันซะอีก ราว 10,000 ปีก่อน มนุษย์เริ่มตั้งถิ่นฐานทำเกษตร เก็บธัญพืชไว้ในยุ้งฉาง แต่ที่ไหนมีอาหารที่นั่นก็มีหนู และเมื่อมีหนูก็มีผู้ล่าตามมา นั่นคือแมวป่าแอฟริกา หรือ Felis silvestris lybica นักโบราณคดีพบหลักฐานว่าแมวเหล่านี้เริ่มปรากฏในพื้นที่เสี้ยววงเดือนอันอุดมสมบูรณ์ หรือ Fertile Crescent บริเวณตะวันออกกลางที่เป็นต้นกำเนิดของเกษตรกรรมยุคแรกของโลก นั่นแปลว่าการเกิดของแมวบ้านเกิดขึ้นพร้อมกับการเกิดของอารยธรรมมนุษย์ยุคแรกด้วย แมวเหล่านั้นไม่ได้ถูกจับมาเลี้ยง แต่มันมาเอง เพราะแถวบ้านคนมีหนูให้ล่า มีเศษอาหารให้กิน และมนุษย์ก็ไม่รังเกียจ เพราะพวกมันช่วยกำจัดหนูได้ฟรีๆ นี่คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์แบบได้ประโยชน์ร่วมกัน mutualism ต่างจากสุนัขที่มนุษย์เป็นฝ่ายนำหมาป่ามาฝึกเพื่อใช้งาน แมวกลับเป็นฝ่ายปรับตัวเข้าหาเราเอง บางนักวิทยาศาสตร์จึงเรียกแมวว่า สัตว์ที่เลี้ยงตัวเองให้เชื่อง self-domesticated animal เมื่อเวลาผ่านไป แมวที่ไม่กลัวคนมากเกินไป อยู่ร่วมกับมนุษย์ได้ดีก็รอดมากกว่า รุ่นต่อรุ่น มันจึงกลายเป็นแมวบ้านอย่างที่เราเห็นในวันนี้ แต่ถึงแมวจะอยู่กับคนมานานนับพันปี มันก็ยังเก็บจิตวิญญาณนักล่าเอาไว้ ทั้งการข่วน การล่า การปีน แมวบ้านในปัจจุบันแตกต่างจากแมวป่าเพียงเล็กน้อยใน DNA ราว 13 ยีน ซึ่งเกี่ยวกับการเรียนรู้ ความจำ และการตอบสนองต่อรางวัล ทำให้แมวสามารถจำเจ้าของ จำบ้าน และจดจำกิจวัตรได้ดีกว่าแมวป่า นั่นคือเหตุผลว่าทำไมแมวบางตัวถึงกลับบ้านได้ แม้เดินทางไปหลายกิโลเมตร หลักฐานเก่าแก่ที่สุดพบในเกาะไซปรัส อายุราว 9,500 ปี มีแมวฝังอยู่ข้างเจ้าของ และในอียิปต์โบราณ แมวได้รับการบูชา เพราะช่วยควบคุมหนูในยุ้งฉาง และเป็นสัญลักษณ์ของความคุ้มครอง จากอียิปต์แมวเดินทางมากับเรือค้าขาย แพร่กระจายไปทั่วโลก จนกลายเป็นสัตว์เลี้ยงคู่บ้านของทุกวัฒนธรรม ชาวอียิปต์ถึงขั้นมีกฎหมายห้ามส่งออกแมว และเมื่อมีแมวตายในบ้าน เจ้าของจะโกนคิ้วไว้ทุกข์ให้ นั่นแสดงว่าแมวไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยง แต่เป็นสมาชิกในครอบครัวมานับพันปีแล้ว ต่างจากสุนัขที่ถูกคัดพันธุ์ให้ทำงานรับใช้คน แมวไม่เคยถูกฝึกให้เชื่อฟังแบบนั้น มันแค่ตัดสินใจอยู่กับมนุษย์ เพราะชีวิตมันดีขึ้น อาหารง่าย ปลอดภัย อบอุ่น และเราก็ได้เพื่อนที่อิสระ มีเสน่ห์ และเข้าใจยากที่สุดในบรรดาสัตว์ทั้งหลาย ทุกวันนี้มีแมวบ้านมากกว่า 400 ล้านตัวทั่วโลก แต่ถึงจะอยู่ในบ้านกี่ชั่วรุ่น มันก็ยังเป็นตัวของตัวเอง แมวไม่ใช่สัตว์เลี้ยงที่เราควบคุม แต่คือเพื่อนที่ยอมแบ่งชีวิตมาอยู่ข้างเรา ดังนั้น ครั้งหน้าที่แมวมานอนข้างๆคุณ อย่าลืมว่าเขาไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยง แต่คือสิ่งมีชีวิตที่เลือกจะอยู่กับมนุษย์ด้วยใจของเขาเอง คุณคิดว่าแมวของคุณเลือกคุณหรือคุณเลือกมัน คอมเมนต์ไว้เลยครับ